วิธีการลงโปรแกรม SignMaster นะครับ เอาแผ่นใส่ก็จะขึ้นมาหน้าต่างนี้แล้วก็เข้าไปตัว Setup เสร็จแล้วตรงนี้ก็กรอก Serial Number ครับผมอยู่ด้านข้างกล่องครับ เป็นตัวเลขยาวๆครับกรอก Serial ลงไปครับ เสร็จแล้วก็ accept แล้วก็ next ตรงนี้เป็นหน่วยเราไม่ต้องสนใจ next ไปเลยครับ ทีนี้ชื่อรุ่นถ้าเป็นออโต้ก็ลงท้ายด้วย 74A แต่ถ้าเป็นธรรมดาก็ลงท้ายด้วย L ถ้า 74 เซนก็ 24A ถ้า เมตร 30 ก็ 48A แล้วก็ next แล้วก็โอเค แล้วก็รอจน finish ครับ พอเสร็จแล้วก็เปิดโปรแกรม SignMaster ขึ้นมาครับ แล้วก็ New Document แล้วก็ตั้งขนาดกระดาษครับกว้างยาวเท่าไหร่ทรงตั้งทรงนอน เสร็จแล้วก็ Import รูปภาพเข้ามาครับผม รองรับทุกนามสกุลนะครับจะเป็น TIFF JPEG AI CorelDRAW รองรับหมดครับผม นะครับเปิดนำรูปภาพเข้ามาได้เลยครับผม ขนาดรูปภาพมันจะมีตัวเลขข้างบนกว้างยาวเราปรับตัวเลขใส่ตัวเลขลงไปก็ได้ครับ เสร็จแล้วก็ Copy แล้วก็วางเพจธรรมดาครับผม จะเอากี่ดวงเราก็วางเพจลงไปครับ คลิกซ้าย Copy แล้วก็ดึงมาวางเพจแล้วก็ ไปที่ตัว Apple นะครับ Contour Cut ตัวแรกครับ ตรงนี้มันจะให้กำหนดว่าจะไดคัตออกจากเส้นรอบรูปกี่มิลลิเมตร เราก็ใส่ตัวเลขลงไปครับหน่วยเป็นมิลครับผม ถ้ามีรูภายในด้วยจะให้มันตัดเจาะรูภายในก็วิสโฮติ๊กถูกตรงช่องสี่เหลี่ยมวิสโฮครับ ถ้าไม่ต้องการเจาะภายในก็ติ๊กออกครับผมแค่นั้นเอง จะเอาเข้าภายในรูปภาพก็ กดติดลบติดลบมันก็จะ ตัดไดคัตเข้าไปในรูป ตรงนี้เราก็เลือกเป็นรุ่นครับผม รุ่นที่เน็ตจะเป็น manual หรือว่าถ้าเป็น mark auto แล้วก็ติ๊ก auto mark ครับ แต่ถ้าเป็น manual ก็ติ๊ก manual ครับผม ตรงนี้จะเอา mark ชิด รูปหรือว่าห่างรูปเท่าไหร่เราก็ปรับได้ครับผม อันนี้เราจะ save as in image หรือเป็น TIFF ก็ได้ครับ แต่ TIFF มันจะภาพมันจะคมชัดกว่า JPEG นะครับ เราก็เซฟเป็น TIFF เลยครับ เพื่อจะเอารูปภาพไปปริ้น ที่เครื่อง inkjet ข้างนอกครับผม หรือจะเซฟเป็น PDF ก็ได้ครับ แล้วแต่ว่าเครื่องปริ้นของเรารองรับนามสกุลอะไร เป็น TIFF หรือ PDF ส่วนใหญ่มันก็จะรองรับทั้ง2นามสกุลแหละครับ ทั้ง TIFF และ PDF อันนี้เราก็เซฟเหมือนรูปภาพปกติไปเซฟตั้งชื่อแล้วก็ save as แล้วก็ส่งไปปริ้น ที่เครื่องปริ้นได้เลยครับผม พอปริ้นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอารูปภาพมาใส่ที่เครื่องตัดสติกเกอร์ครับ ทีนี้เราก็เอา ไอ้ตรง หัวใบมีดเนี่ยฮะไว้ตรง mark อันแรกนะครับตามในรูปฮะมันจะมีรูปให้ดูซ้ายมือเห็นไหมครับอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมเอาหัวใบมีดไว้ที่ช่องภายในช่องสี่เหลี่ยมครับ แล้วก็วิธีการหันขึ้นหันลงก็ตามในรูปเลยนะครับมันจะมีรูปให้ดูแล้วก็โอเคครับผม ทีนี้ไฟล์เราก็ควรจะเซฟไปด้วยนะครับเซฟเป็นนามสกุลของ SignMaster ตัวนี้ครับ เวลาจะไดคัตครั้งต่อไปเราจะได้ไม่ต้องทำใหม่ก็เปิดขึ้นมาแล้วก็ไดคัตได้เลยครับ มันจะต้องใช้ไฟล์ตัวเดียวกันไดคัตนะครับ อันนี้อีกรูปหนึ่งเราทำอีกรูปใหม่ ก็เปิด Import รูปเข้ามาปุ๊บเสร็จแล้วก็ track ให้เป็นลายเส้น นี่จะเอาออกจากรูปจริงกี่มิลลิเมตรเราก็ขยายไปครับ แล้วไปที่ Apple Contour Cut Mark ทีนี้ Mark เราจะปรับให้มันพอดีรูปหรือว่าขยายให้ห่างจากรูปออกไปเท่าไหร่เราก็ปรับตรงนี้ครับ ตรงนี้ติ๊ก auto เสร็จแล้วก็ เราก็ส่งออกไปปริ้นเลยครับ ปริ้นเสร็จแล้วก็เอามาไดคัต เหมือนเดิมครับเอาหัวใบมีดไว้ตรงสี่เหลี่ยมอันแรกครับหันให้ถูกตามในรูปภาพมันมีรูปให้ดูครับเสร็จแล้วก็ next ปุ๊บมันก็ อ่านมาอัตโนมัติเลยครับ นี่ก็เรียบร้อยครับ